สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเป็นตัวหอยโข่งแบบนี้นะครับ หรือตัวทดน้ำนะ ที่เราเห็นด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเหล็กทั้งตัวเลย ส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยเหล็กเหนียวแล้วก็เหล็กหล่อ แต่ทีเนี้ยครับใบพัดทดด้านในเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทองเหลือง แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นสเตนเลสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าในคลิปนี้จะเป็นสเตนเลสหรือทองเหลืองครับ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ควยนานแล้ว
ตัวใบทดตัวนี้นะครับก็จะเป็นทองเหลือง
มันเอาสกัดด้านล่างให้ตัววะยืมเลยยืมก่อนเลย ยืมมาก่อน ไป
ได้ละทองเหลือง เดี๋ยวเราลองมาชั่งดูนะครับว่าทองเหลืองตัวนี้จะได้กี่กิโล3 กิโล 1เลยครับ เท่ากับใบนี้ใบเดียว600 บาท ยังไม่รวมกับ น้ำหนักของตัวเหล็กของหอยโข่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ